สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี หนุ่มอุบลวัดสุขุสุคนครับ มื้อนี้หนุ่มอุบลก็มาเก็บกระเทียมนะครับ อาจจะเป็นสวนสุดท้ายแล้วครับผม ครับหัวงามๆเลยครับผม ขี่รถมา กระสอบกระปิ้วออกจากท้ายรถบ่หูเมือเลยครับพี่น้อง ก็ยังดีนะครับ ยังเหลือถุงสองถุงครับ ถุงสีฟ้าสองถุงก็สิเก็บใส่ถุงแหละครับ แถวพุ่นครับเต็มเลยครับ ได้ก็เก็บน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ยังหลายเลยครับแถวนี้ ยังหลายเลยครับพี่น้อง เต็มเลยครับ พวกที่เก็บไปก็ตากแห้งไว้หลายเติบแล้วครับ ก็จะเก็บไว้ถ้ากินเป็นปีพุ่นละครับ เวลาหมูมาหากับพ่อได้ฝากได้ตอนหมูน้ำครับพี่น้อง ไว้ฝากเพิ่นน้ำ โอ้หลายครับพี่น้องหลายอยู่พ่อได้เก็บอยู่ครับพี่ อุ้ย ครับมื้อนี้เอาแนวขุดมานํนะครับ นี่ครับเต็มเลย หัวงามเลยครับ ใส่มีดแล้วครับขุดเอามือนี่ โอ้ ครับ ต้นเพิ่นก็จะพลอยแล้วครับเพราะว่าเพิ่นตากแดดโดนแล้ว อาจจะเป็น โอ้ดึงบ่ขึ้น อาจจะเป็นสวนสุดท้ายก็ว่าได้นะครับ สำหรับกระเทียม ครับโอ้หลายอีหลี เสียอย่างเดียว กระสอบปิวนี้จากรถครับ กระสอบปุ๋ยอย่างดีแหละครับกระสอบเขาเอามาใส่ ปิวออกจากรถครับโอ้เสียดายแฮง ครับพี่น้อง พ่อได้เก็บอยู่ครับ ถุงหนึ่งนี่ก็กินได้หลายเดือนเติบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นจะอยู่ลักษณะนี่แหละครับกระเทียม ครับพี่น้องงามๆเลยครับ นี่ก็เงาหนึ่งครับผมงามๆหัวแบบ สวยๆงามๆเลยครับนี่ นี่ครับเพิ่นบ่ถอนเอานะครับนี่ เพิ่น เพิ่นถอนฝ่าวนะครับเพิ่น ย่างกายนี่โอ้นี่เงาหนึ่งครับพี่น้องนี่ โอ้โห แหลมๆเลยครับสี่เงาครับมองเดียวสี่หัว นี่ครับ สี่หัวกับสิตัดเอาละครับผม มีดกระบอกเขานะครับ ล่มก็แห้งครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ ครับพี่น้อง มองนี้ยังหลายเลยครับหาหกเงาเลี้ยงกันเลยครับผม ครับ โอ้ ไงเอาเลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวนี้เอามาไงเอาครับพี่น้องมานี่ โอ้ขุดยังมั่นเลยครับ โอ้ย นะครับพี่น้อง หาอยู่หากินกับผม ครับโอ้ หัวยังงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ เกเรเลยครับเกเรเลย หาหกหัวเลยครับบางนี่ ครับ เก็บไว้เพื่อจะบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับ ซื้อเพิ่นกะ ซื้อเพิ่นเพิ่นก็จะแพ็คขายอยู่ประมาณสี่หัวแบบนี้ครับ สี่หัวต่างๆกันขึ้นเพิ่นจะใส่ถุงน้อยๆครับ สี่หัวนี่จะอยู่ประมาณแปดเชคนะครับ แปดเชคถ้าคิดเป็นเงินไทยกับแปดสิบบาทครับผม แปดสิบบาท ตอนนี้บ่ได้ซื้อแล้วครับ โอ้ถือมีดครับผมมีดแทง โอ้ขาดครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับหาอยู่หากิน โอ้งามครับหัวนี่ นี่ครับหัวหนึ่ง โอ้ดึงมาขึ้นครับผม ดึงมาขึ้น นี่ครับพี่น้องเบิ่งสองหัวนี่ครับ สองหัวนี่จะดึงขึ้นบ่ครับนี่หมกหัวบักใหญ่เลยครับโอ้โหบ่อยากดึงเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามันน่าจะเน่านะครับโอ้เน่าอีหลีครับนี่ ครับเบื้องทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้ก็มีอีกตอหนึ่งครับทางหน้าก็มีอีกสองสามตอครับผม นี่ครับจะเป็นตอแบบนี้ครับ ดินมันก็เริ่มแข็งแล้วครับป๊าดหัว ยังไงเลยครับ นี่ครับอีกหัวหนึ่งครับทางพี่ ครับอีกตอหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับ อุ้ยพี่น้อง หัวยังไงเลยครับ นี่ครับสองตอ สองตอสามตอครับเนี่ย โอ้ดึงขึ้นยังไง ครับตอหนึ่งโอ้ ขึ้นบ่นี่ โอ้ โอ้งามเลยครับ นี่ครับตอหนึ่งครับนี่ กะหลายพอได้เก็บอยู่ครับนี่ โอ้ คือคือส่งเป็นเนาๆครับบ่มีหาก เดี๋ยวสิ แกะเบิ่งโอ้บ่เน่าครับบ่เน่า ใส่ได้อยู่ นี่ครับนี่อีก นี่อีกน้องมองนั่ง <laughs> โอ้หลายไปเลยครับพี่น้อง หลายไปเลยป๊าดนี่ครับกองนี่จุ่มอยู่นี่ จุ่มอยู่มองเป็นทีมนะครับนี่ สองหัวสามหัวครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม นี่ครับหัวหนึ่งครับ โอ้ขึ้นบ่นี่โอ้ยขาดพี่น้อง ครับที่ได้มากกันนี่ครับ ครับได้มากก็ ตัดออกแล้วครับพี่น้อง หลายพอได้เก็บอยู่ครับ หลายพอได้เก็บอยู่ มองละหัวสองหัวแหละครับ ก็ยังดีกว่าซื้อเพิ่นอยู่แล้วครับแปดหัวสิบเช็ค แปดหัวลอยแล้วครับผมโอ้อันสี่หัวครับ <laughs> สี่หัวลอยครับผมตีเป็นเงิน สี่หัวลอยบาท อยู่บ้านเฮาก็ซื้อได้หลายกิโลนะครับบาทลอยลอยลอยหนึ่งนี่ซื้อได้หลายโลครับ แต่อยู่นี่นี่สี่หัวเท่านั้นแหละครับร้อยบาทไทย โอ้ งามๆเลยครับผม คือส่งสีเนาเนาะครับนี่ หากคือบ่มี โอ้บ่เนาครับ <laughs> ยังดีๆอยู่ครับโอ้ยปาดซ้ำ พี่น้อง โอ้นี่ครับเนื้อข้างในปาด ขาวโอหลัวเลยครับคุณนะ โอ้อย่างหลายเลยครับ อย่างหลายเลยครับพี่น้อง หัวงามๆนี่คือ มันเหลือเพิ่นเก็บนะครับผม มันเหลือเพิ่นเอาแหละครับ มันเหลือเพิ่นเอาแล้วเฮาก็มาเก็บเอาไปกินได้ครับผม หลายท่านก็อาจสิสงสัยว่า เพิ่นบ่เอาบ่ครับไปเอาแบบนี้เพิ่นบ่ ว่าเพิ่นบ่จับบ่ครับ คือมันเหลือเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นก็ บ่ว่านะครับ ของถิ่มเพิ่นครับผม ครับ โอ้ได้หลายเติบได้ครับนี่ ถุงเป็นถุงเป็นหัวเลยครับ ครับพี่น้อง ยามอึดกะจนบ่มีพุ่นละครับจนได้ซื้อกินพุ่นครับ คือเห็นยามมันอึดครับผมก็เลยต้องมาเก็บไปไว้กินครับพี่น้อง ยามอึดนี่ได้ซื้อกินครับ ยามมีก็มาเก็บไว้แล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้จุ่มจุ่มนี่ย่างหลายครับพี่น้อง จุ่มนี่ย่างหลายครับผม นี่ครับโอ้ เอเล่เลยครับพี่น้องเอ้ย ปาดมีแต่หัวงามนะครับ ขี้ดินก็แข็งขนาดครับผม โอ้งามๆหัวใหญ่ๆ โอ้ดึงแบบคักเลยพี่น้อง ครับ ในนอนนอนเมียบเอาครับนี่ <laughs> คักหลายพี่น้องเอ้ยของฟรีครับ ครับผม ถุงใหญ่เติบแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับกันในคลิปนี้หนุ่มอุบลลูกอีสานก็สิขอจบไปเพียงคำนี้ก่อนครับผม ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมครับผมก็ ในคลิปนี้หนุ่มอุบลก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งครับผม